สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย NATTAWIN SW พงษ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องม หนึ่งทับเจ็ด เลขที่ สี่สิบเอ็ด โรงเรียนแสงทองวิทยาครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนางเมขลากับรามสูรครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ครั้งหนึ่งเป็นเทศกาลวสันตฤดู เทวดาและอักษรต่างๆ ก็ได้เข้าร่วมระบำรำฟ้อนกันอย่างสนุกสนาน คราวนั้นรามสูรก็ได้เข้าร่วมด้วย และได้พบกับนางเมขลา ซึ่งรามสูรพอใจในดวงแก้วของนางและความงามของนางเมขลามาก จึงเที่ยววิ่งไล่จับนางเมขลาอยู่สักพักหนึ่ง นางเมขลาก็เยาะเย้าทำท่าทีจะให้ลูกแก้วแต่ก็ไม่ให้ พอรามสูรตามใกล้ ก็เลยโยนลูกแก้วใส่ตาของรามสูร จึงทำให้รามสูรตาฟางตามมองเอ่อนางเมขลาไม่เห็น รามสูรก็โกรธมาก พอหายตักจามมัวแล้ว ก็ขว้างขวานเกิดฟ้าผ่า บางก็ว่าเมื่อจับไม่ทันก็ใช้ขวานขว้าง แต่ไม่ถูกเพราะนางเมขลาใช้ลูกแก้วบังอยู่ จึงทำให้เกิดฟ้าแลบ แสงแสงแก้วทำให้เกิดเอ่อทำให้ตาของรามสูรมัว จึงขว้างขวานไม่ถูก แง่คิดที่ได้จากเรื่องนางเมขลากับรามสูรคือ เป็นการอธิบายเกี่ยวกับการเกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว ได้สนุกมากขึ้น ที่สำคัญทำให้เราเอ่อได้เอ่อผูกพันกับท้องถิ่น ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องนางเมขลากับรามสูร วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ